สวัสดีครับพี่น้องคนชอบรถมือสอง วันนี้มีรถสวยๆ เข้ามาหลายคันเลยครับ จะมีรุ่นไหนบ้าง ราคาเท่าไหร่ คันไหนน่าใช้ คันไหนน่าซื้อ ติดตามรับชมให้จบคลิปได้เลยครับ คันแรกครับพี่น้อง Toyota Vigo ตอนเดียว ปี 2008 เปิดตัวด้วยรถกระบะสายลุย สุดคุ้มใช้งานได้จริง Toyota Vigo ตอนเดียวปี 2008 ตัวนี้เป็นรถบ้านแท้ มือเดียวจากป้ายแดง เจ้าของดูแลอย่างดี ยางใหม่กริบ 4 เส้น หน้าหลังเดิม ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม เครื่อง 3.0 ดีเซลเดิมๆจากโรงงาน เครื่องดีมาก ไม่มีไอ ไม่มีควันดำ เดินเรียบ เนียน เงียบ แชสซีสวย ไม่ผุ ไม่เชื่อม ไม่ดาม ลองดูใต้ท้องได้เลยครับ แอร์เย็นฉ่ำ เปิดแล้วไม่อับ ไม่ร้อน ระบบช่วงล่างแน่น ไม่ดัง ไม่หลวม ภาษียาวถึง 28 ตุลาคม 2568 เล่มบุคคลพร้อมโอนทันที ไม่ติดไฟแนนซ์ ไม่ยุ่งยาก เหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหารถไปใช้ในงานจริง เช่น ขนของ ส่งของ ใช้ในสวน ไร่ ฟาร์ม หรือดัดแปลงใส่ตู้ ใส่คอกก็พร้อมเลยครับ ตำแหน่งรถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 5 จังหวัดนครปฐม สนใจโทรได้เลยที่ 063-967-0485 หรือ 065-581-4397 ราคาเบาๆ สบายกระเป๋า ขายสดเพียง 155,000 บาทเท่านั้น คันนี้บอกเลยว่าใครได้ไปคือคุ้มของจริง ใช้งานได้อีกยาว ไม่ต้องซ่อมบ่อย ประหยัดน้ำมัน แถมราคาไม่แรง อย่าลืม คันแรกมีแค่คันเดียว ใครเร็วคนนั้นได้ครับผม
คันที่ 2 ครับ Mitsubishi Strada ราคาเบาๆ สภาพใช้งานได้จริง คันนี้คือรถกระบะ ขวัญใจสายประหยัดกับ Mitsubishi Strada เหมาะมากสำหรับใครที่กำลังมองหารถใช้งานจริง ในงบไม่เกิน 60,000 บาท แยกความขอขาวนะครับ เครื่องดี เดินเรียบ สตาร์ทง่าย พร้อมใช้งานทันที พวงมาลัย power หมุนคล่องมือ ขับสบาย ไม่หนัก แอร์เย็นจัด หนาวหนาวแบบรถใหม่ เกียร์ดี เฟืองท้ายแน่น เข้าเกียร์นิ่ม ไม่มีหอน ไม่มีสะดุด ล้อยางปีเก่ายังวิ่งได้ แต่ถ้าจะใช้งานหนัก อาจเปลี่ยนยางเพิ่มความมั่นใจ ไมล์ขึ้นทำงานปกติ ภายในสภาพใช้ได้ ไม่ขี้เหร่ ไม่โทรม เบาะไม่ขาด พื้นไม่ยุ่ย สีสันรอบคันรวมๆดูดี มีรอยบ้างตามอายุการใช้งาน แต่ไม่มีชนหนัก แชสซีสวย ไม่ผุ ไม่ดาม ไม่คด ไม่บิด พิกัดรถอยู่ที่อู่ชูชาติการช่าง ตำบลลาดกระทิง อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา สนใจติดต่อ 089-246-2318 ขายเพียง 59,000 บาทเท่านั้น แถมราคานี้ต่อทะเบียนให้เรียบร้อย มีบริการส่งถ้าไม่ไกลมาก สอบถามก่อนได้เลยครับ รถคันนี้เหมาะกับคนที่กำลังหารถไว้ ใช้งานในสวน ไร่ ฟาร์ม วิ่งส่งของในระยะทางไม่ไกล หรือใครอยากได้รถราคาประหยัด มีทะเบียนพร้อมขับออกงานได้เลย ของดีมีไม่บ่อย คันละไม่ถึง 60,000 แบบนี้ ใครเจอก่อนรีบเลยครับ
คันที่ 3 ครับ Toyota Vigo Cab ปี 2005 รถกระบะสายลุย ขวัญใจช่าง คนส่งของ พ่อค้าแม่ค้าทั่วไทย คันนี้คือ Toyota Vigo Cab ปี 2005 Body Cab ใช้งานได้สารพัดประโยชน์ ในราคาเบาๆ แค่หลักแสนต้นๆ เท่านั้น สเปคหลักๆ อย่างหนึ่ง เครื่องยนต์ดีเซล 2.5 ลิตร เครื่องดี เดินเรียบ ไม่มีไอ ไม่สะดุด ขับนิ่ม แรงดี ประหยัดน้ำมันสุดๆ 2. เกียร์ดีเข้าเนียนทุกเกียร์ 3. แอร์เย็นฉ่ำ เย็นทันใจ เปิดแล้วไม่ต้องรอ 4. ตัวรถสวย พร้อมใช้งานทันที ไม่ต้องแต่งเติมอะไรเพิ่ม 5. ภาษีปี 66 ขาดไม่นาน ต่อได้สบายๆ 6. เล่มพร้อมชุดโอนครบ ซื้อสด โอนได้เลยไม่ต้องรอ พิกัดรถ อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา สนใจโทรหาเจ้าของโดยตรง 093 603 6229 ราคาขายสด 139,000 บาทเท่านั้น ไม่มีแวต ไม่มีแอร์แฝง คุ้มสุดๆ เหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการกระบะใช้งานจริง ไม่ต้องแต่งเพิ่ม ไม่ต้องซ่อม ใช้ในงานขนของ ส่งของ เข้าป่า ลงสวน ขับในเมืองก็ยังได้ คันนี้จัดว่าเด็ดในงบไม่ถึง150,000ได้วีโก้ตัวถังใหญ่ แข็งแรง ทนทาน สรุปสั้นๆ สภาพพร้อมใช้ ราคาพร้อมจ่าย เล่มพร้อมโอน รถพร้อมลุย
คันที่ 4 ครับ Toyota Vigo Prerunner 4 ประตู ปี 2008 ตัวสูงแท้จากโรงงาน คันนี้ใครหารถกระบะ 4 ประตู ตัวสูงแท้จากโรงงาน ไม่ใช่ยกสูงทีหลัง ห้ามพลาดครับ Toyota Vigo Prerunner 3.0 Turbo ปี 2008 ตัวรถเป็นกระบะ 4 ประตู เหมาะทั้งใช้งานบรรทุก และพาครอบครัวเดินทาง ตัวสูงแท้จากโรงงาน ไม่ใช่ยกสูงเอง ช่วงล่างแข็งแรง นุ่มนวล พร้อมลุยทุกสภาพถนน สเปครถโดยรวม เครื่องยนต์ดีเซลคอมมอนเรล 3.0 เทอร์โบ แรงจัด ประหยัดน้ำมัน เครื่องเงียบ เดินเรียบ ไม่มีไอ ไม่มีควัน ไม่มีปัญหาน้ำดัน ความร้อนปกติ เกียร์ดี เปลี่ยนนิ่มทุกจังหวะ ช่วงล่างแน่น เฟืองท้ายไม่มีหอน ขับดีมาก ขับนิ่ง ไม่มีอาการส่ายหรือร่อน คัสซีสวย เดิมๆจากโรงงาน ไม่มีดาม ไม่มีผุ ลูกกระบะด้านหลังก็ยังเดิมๆจากโรงงาน รถพร้อมใช้งานทันที ไม่ต้องเก็บงานเพิ่ม ขับออกต่างจังหวัดได้เลยสบายใจ หายห่วง ภาษีปี 2567 ยังเหลือ รถอยู่ที่อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี โทร 082 935 5808 ราคาขายสดเพียง 169,000 บาทเท่านั้น
และนั่นก็คือ 4 คันเด็ด รถกระบะทำมาหากินราคาหลักหมื่นถึงหลักแสนต้นๆทำตอนเดียว แคบและ 4 ประตู มีให้เลือกตามสไตล์การใช้งาน รถทุกคันคัดมาเน้นๆ เครื่องดี เกียร์แน่น ขับดี พร้อมใช้งานทันที ไม่มีแต่งหลอก ไม่มีปั้นสวย เก็บรายละเอียดให้ครบตามจริง ถ้าถูกใจคันไหนโทรหาผู้ขายโดยตรงได้เลยครับ หรือใครกำลังมองหาแนวไหน รถแบบไหนฝากคอมเมนต์ไว้ได้เลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาด รถเข้าใหม่ รถดีราคาไม่แรงแบบนี้อีก รีวิวรถบ้านจากคนไม่ขายรถ แต่ขับแล้วอยากขายให้คนที่ได้ไปคุ้มสุดๆ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ